พ่อกูนี่อยู่บ้านเป็นแบบว่าระวังมึงไอ้พวกล้มเจ้ากูแบบเฮ้ยล้มเจ้าเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องไม่มีคือแบบระวังเดี๋ยวมึงไม่ได้ไปอเมริกาเนี่ยล้มเจ้ากูแบบล้มเจ้าอะไรไม่มีแล้วก็แบบงงมาก มึงกูนี่ไม่การเมืองเลยกูบอกตรงนี้เลยกลับมาถึงเมืองไทยกูยังนึกว่าคุณธนากรจุงกุ้งเรืองกิจอะไรเนี่ยเขาอยู่พรรคความหวังใหม่อยู่เลย มึงกูไม่ใช่ กูไม่ใช่กูการเมืองไม่รู้เรื่อง อันนี้อันนี้อันนี้เป็นความลับมึงอย่าถ่ายทอดสดเดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดนล้มเจ้าของใจเลย วันคือกูไม่รู้เรื่องมากจริงๆจนแบบนี่กูยอมบอกเลยนะกูแบบ อายเหมือนกัน ไปซ้อมบ้านอีหยอย
ซื้ออะไรนะซื้ออะไรนะซื้ออะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ธนาอะไรนะธนาอะไรนะธนาอะไรนะ
คุณธนากรจุกุรุกิจอ่า กูกูไปซ้อมบ้านอีหยอยแล้ววันนั้นก็เป็นวันเกิดอ่ากูแล้วก็เป็นวันที่มีเรื่องเพนกวินอะไรเงี้ยกูก็แบบเป็นยังไงบ้างหยอยวันนี้มันเดือดมากเลยมึงเราเรื่องเพนกวินเราเรื่องเพนกวินกูแบบอ๋อเหรอเหรออ่ะ ปุ๊บหยอยผมกลับว่า อ๋อนี่เพนกวินเหรอนั่นทีปังกร แล้วอีหยอยอีหยอยก็แบบว่า มึงมึงมึงอันนี้เปิดรูปใหม่ อันนี้เพนกวินเป็นรูปคู่ ผู้หญิงคนนี้เหรอนี่แม่เพนกวิน ความฝันกูแม่งเกือบจะเป็นจริงแล้ว แต่แม่งมีอยู่อย่างหนึ่งแม่งเป็นหนามยอกอกกู อี manager บ้าน อี manager บ้านเนี่ยมันจะเป็นชะนี โอ ซี ดี ใส่ที่เน็ตคลุมผมเดินฉุยฉายอยู่ในบ้านคอย ตักเตือนทุกคน อะ ทอดไก่เสร็จแล้วอย่าลืมเช็ด ลายน้ำมันหลังเตาบนกำแพงด้วยนะ อ่ะอะ ดูทีวีสนุกเลยนะดูจบแล้วอย่าลืมหยิบหมอนวางไว้ที่เดิมด้วยนะ อ่ะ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  น้ำยาล้างจานอยู่ทางซ้าย สบู่ล้างมืออยู่ทางขวา อย่าวางสลับกัน ทุกคนแม่งเกลียดขี้หน้ามัน แล้วคือแต่อีนี่มหัศจรรย์นะอีนี่มันจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง แม่งเห็นขนเส้นเดียวรู้เลยของใคร เออคืออ่ะส้วมว่างแม่งเข้าไปแล้วเข้าไปเช็ค เจอผมตกอยู่ที่ซิงค์หนึ่งเส้นบริตนี่บริตนี่บริตนี่อยู่ไหนนี่ผมบริตนี่บริตนี่ อย่าลืมเก็บอย่าลืมเก็บ โอ้ โอ้ my hair โอ้すみません I'm so sorry I'm so sorry อีนี่อีนี่อยู่บ้านชื่อโยโกะมานี่ชื่อบริตนี่ อ่ะ แล้วมึงทุกคนแม่งต้องยอมมันแล้วมันเหมือนแม่งเป็นโรคจิตวันๆแม่งจะคอยส่ง message มาหากูบอกว่าผมกูอยู่ที่ไหน คือแตงโม เนี่ยเป็นรูปผมเธอนะฉันเจอผมเธออยู่ที่พื้น อ่ะ รูปนี้ผมเธออยู่ในลิ้นชัก แล้วมีวันหนึ่งกูทำงานอยู่ส่งรูปมาแตงโมวันนี้ฉันเจอผมเธออยู่ในปรินเตอร์ วันรุ่งขึ้นกูซื้อเน็กคุมผมมาใส่เลย กูเอาบ้าง กูซื้อมาให้อีบริตนี่ด้วย โอ้โอ้ for my hair すみませんありがとうございます。